สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเนี่ยปลาตุ๊กที่ตุ๊กได้มาเนาะ เพราะว่ามันหาซื้อยากนะคะ ปลาตัวเล็กๆแบบเนี้ยหาซื้อยาก ก็วันนี้ได้มาก็เอามาเลย หมดแผงตรงนั้นแหละ มันหายากนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำความสะอาดเอาอะไรออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็หมักเกลือหมักกระเทียม หมักเกลือหมักกระเทียมเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะมาทำกับข้าวกันนะคะ ก็จะใส่ แป้งนะคะ ใส่แป้งไป ในจานที่แห้งๆ ใส่แป้งนะคะ เพื่อจะชุบแป้งนะ เทน้ำมันลงในกระทะ ก็เทน้ำมันลงในกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็นี่ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะทำปลา หมักแล้วเรียบร้อย ทอดปลา แป้ง ปลา เดี๋ยวให้น้ำมันเอาน้ำมันเดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ ปลาใส่ ลองชุบดูสักตัวก่อนนะคะ สลัดเนาะ น้ำมันยังไม่ร้อนเต็มที่ ชุบเอาไว้ก่อน แป้งนี่เป็นแป้งสาลีนะคะ ก็ค่อยๆทำไป ชุบ หมักเกลือหมักกระเทียมแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ๊กว่าตุ๊กเทใส่เลยดีกว่า เทแป้งใส่เลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะนาน อ่ะ เทแป้งใส่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันเดี๋ยวจะนานนะคะ คือไม่อยากให้มันนาน อุ๊บ มา นี่ เทแป้งใส่เลยเรียบร้อย เดี๋ยวใส่อีก ยิ่งใส่แป้งอีกยิ่งกรอบนะคะ ใส่แค่เกลือกระเทียมบด ก็จะได้กินปลาทอด กรอบๆ อ่ะทอดแค่นี้ก่อน ก็จะยังเหลือปลาอยู่ นี่นะคะ ซื้อมาหนึ่งโลนะคะ ซื้อปลาทอดมา มาเอามาทอดหนึ่งโล แล้วก็ปลา เขาเรียกว่าปลากระเปานะคะ หายาก หายากมาก กว่าจะได้กินปลาแบบนี้เนาะ ตัวเล็กๆแบบเนี้ย คือโอ้โห ใจสู้มาก แต่ตุ๊กก็ต้องเอามาให้ได้ เพราะว่า ตุ๊กอยากกิน ไปหาหมอมาด้วยค่ะ ไปหาหมอมาด้วยเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวเราก็จะมาพลิกกันดู ว่ามันเหลืองหรือยัง เหลืองแล้วค่ะ เอาแบบเหลืองๆกรอบๆเลยนะ ไฟไม่ต้องแรงเยอะนะคะ ถ้าไฟแรงเยอะแล้วคุณจะ ไม่ได้กินแบบ ชื่นใจ จะกินแบบไม่กรอบ นี่ หอม หอมกระเทียม ตุ๊กหมักกระเทียมไว้ กระเทียมบด เดี๋ยว เวลาเสร็จเรามาดูกัน เรามาดูกันว่าปลาของเรามันกรอบหรือยัง ก็กรอบแล้วนะคะ อุ๊ย กรอบ อ่ะ กรอบแล้ว กรอบแล้ว พลิกแล้ว กรอบแล้ว อ่ะ ก็ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นเนาะ เรียง ไม่อมน้ำมันนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมัน olive oil กรอบกรอบ นี่เห็นไหม แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะ ทอดที่เหลือ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทอดกรอบๆนะคะ อืม น่าทาน ที่เหลือก็เอาลงไปทอดอีกค่ะ ชุบแป้งแล้วเรียบร้อย อย่าลืมว่าปลาแบบนี้นะทำปลาร้าอร่อยเหมือนกันนะคะ เป็นปลาน้ำเค็ม แต่ว่าที่โปรตุเกสมันหาปลาน้ำจืดยากมาก ตุ๊กเคยเอามาทำปลาร้า อร่อยมากๆเลย สูตรของแม่มนนะคะ ปลาร้าสูตรของแม่มนแม่น้อย อร่อยมากๆ ตอนนี้เหลือสองกระปุก แล้วก็ มันหาซื้อยากไงคะ ตัวปลาแบบเนี้ย มันก็เลยยังไม่ได้ทำอีก เหลืออยู่สองกระปุก สองกระปุกก็ประมาณสองเดือนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ สองปี ปีละกระปุก แต่ว่าจะทำปลาร้าเขาก็ต้องหมักไว้ก่อนใช่ไหมคะ ก็กระทะสู้ชีวิตด้วยนะคะเนี่ย อย่าลืมว่ากระทะสู้ชีวิต อ่ะ เอาเอาให้หมดเนาะ เหลือแค่ตัวสองตัว มาทอดให้หมดเลย มา แล้วก็ให้ทอดไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม ตอนนี้ตุ๊กฟเซวิดีโอ ตุ๊กเอ่อจะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาทอดนะคะ ว่าจะตำเอาแหละ แต่ว่าตำแล้วมัน มันดูไม่ค่อยแหลก ทำน้ำจิ้มเอาดีกว่า ตุ๊กจะทำน้ำจิ้มเอา ก็ กระเทียมใส่เป็น หัวเป็นกลีบแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะใส่ พริกหยวกไปด้วย ก็ มันก็จะได้น่าทานด้วยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มธรรมดานี่แหละ ตุ๊กจะทำ ว่าว่าจะตำแต่ไม่ตำดีกว่า เอาแบบนี้เลย อ่ะ ทอดปลาไปด้วยนะคะ ถ้าตำก็กว่าจะแหลก เอาแบบนี้แหละ นี่เห็นแล้วไหมคะ เนาะ เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ เอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้ม ปลานี่ต้องเอากรอบๆเลยนะคะ ถ้าไม่กรอบนี่มัน ไม่สุดยอด แล้วก็จะ ล้างนิดนึง ใส่น้ำลงไป น้ำปลา น้ำปลาช้อนหนึ่ง แล้วก็ ใส่เกลือไปน้อยหนึ่ง แล้วก็ผงชูรส นิดเดียวนะคะ นิดเดียว แล้วก็จะใส่มะนาวไปนิดนึงเพราะว่ายังมีมะนาวอีกลูกนึงนะคะ ไม่มีแล้วนะเพราะว่า ไม่ได้ไปเก็บเอาลูกนี้แหละ บีบมะนาว ใส่ไปทั้งเปลือก มะนาวไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ อืม โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาทอดเสร็จเรียบร้อย เราก็ได้ปลาทอดกรอบๆเสร็จแล้วนะคะ ก็ไฟมันก็จะมืดหน่อยมันจะเป็นสีเหลืองแบบอื้อหือแต่ไฟมืดหน่อยนะคะ ปลาทอดกรอบก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา น้ำมันที่ทอดปลานะคะเราก็จะมา ทอด ทำข้าวผัดนะคะที่เหลือ ข้าวผัดที่เหลือเมื่อวาน เราจะมาทำ ข้าวที่หุงไว้นะคะ กระเทียมลงไปแล้วนะคะ ก็เอาข้าวลงไปเลย ทำข้าวผัดแบบง่ายๆ ก็เหมือนอุ่นข้าวอะค่ะ ก็เหมือนเราอุ่นข้าวเนาะ หอมเสร็จสับเรียบร้อย ตุ๊กจะใส่ เมื่อกี้ใส่กระเทียมไปแล้วนะคะก็จะใส่ เมื่อกี้ใส่กระเทียมไปแล้วใส่พริกหยวกลงไปนิดนึงเพิ่มสีสันนะคะ ผัดนิดเดียว ถ้าเขาได้ความร้อนแค่นั้นเองค่ะ ซีอิ๊วนิดนึง นิดเดียว เกลือนิดนึง ผงชูรส นิดเดียว แล้วก็ พริกไทย ปลาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทอดกรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครัวตุ๊กโปรตุเกสนะคะ กินเท่าที่มี มีเท่าที่กิน กินเท่าที่ได้นะคะ อย่าให้อ้วน ข้าวผัดก็ปิดไฟ เสร็จแล้วค่ะ เนาะผัดแบบไม่ติดกระทะนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป